ครับสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับชั่วโมงนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูนะครับก็จะมาทดสอบในเรื่องของการคูณนะครับ วันนี้คุณครูท็อปนะครับจะมีแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการคูณนะครับ มีจำนวนทั้งหมดสิบข้อ อันนี้คือหน้าตานะครับอของโจทย์คำถามที่คุณครูจะถามนักเรียนและให้นักเรียนหาคำตอบ นะครับ โดยการแสดงวิธีทำทำใส่สมุดนะครับ แล้วคุณครูก็จะ ตรวจในเรื่องของ อวิธีทำด้วยว่าเราทำถูกวิธีไหม นะครับ และคุณครูก็จะได้ให้คะแนน ในข้อที่เราทำถูก นะครับ และข้อไหนที่เราทำผิดนะครับคุณครูก็จะตรวจกลับไปว่านักเรียนนะครับผิดตรงไหน วันนี้คุณครูจะขอตรวจในเรื่องของการแสดงวิธีทำโดยการหาคำตอบนะครับ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้หลากหลายเทคนิคนะครับ หลากหลายวิธีที่คุณครูนะครับได้ให้เทคนิคกับพวกเราไปแล้วว่า การหาคำตอบในแต่ละข้อนั้นนะครับ ใครที่แม่นในเรื่องของสูตรคูณ ก็ เขียนคำตอบลงได้เลยนะครับ เป็นการแสดงวิธีทำหรือใครที่ยังไม่แม่นในเรื่องของการหาคำตอบนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้นะครับสูตรคูณทำมือเพื่อที่จะหาคำตอบ หรืออาจจะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงเหมือนที่ครูพาทำก็ได้ นะครับโอเคครับวันนี้นะครับคุณครูจะไม่ได้มีตัวอย่างให้นักเรียนได้ทำเพราะคุณครูจะทดสอบนักเรียนนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อสี่ข้อห้าข้อหก ข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบสรุปวันนี้นะครับคุณครูจะมีแบบทดสอบนะครับให้นักเรียนได้ทดสอบทั้งหมดสิบข้อ นะครับและคุณครูก็จะได้ตรวจและให้คะแนนนะครับในข้อที่นักเรียนทำถูกข้อใดที่ข้อใดที่นักเรียนทำผิดก็จะ ให้คะแนนในส่วนที่ ทำผิดไปนะครับแล้วก็จะให้แก้ไขเพื่อที่จะเป็นคะแนน ในข้อที่ถูกต่อไปนะ โอเคครับคุณครูจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็จะให้นักเรียนนะครับได้ลงมือปฏิบัตินะครับฝึกฝน ในการทำแบบทดสอบเรื่องของการคูณมีทั้งหมดสิบข้อครับ โอเคครับสำหรับชั่วโมงนี้เราเจอกันใหม่นะครับ คุณครูก็ขอสวัสดีครับ